สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูทีวีรุ่นเก่านะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นเก่าหรือโบราณนะครับ แต่น่าจะโบราณเลยแหละนะครับ หน้าตาประมาณนี้ เป็นหน้าจอ CRT นะครับ เป็นจอแบบ CRT เป็นภาพขาวดำนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Singer นะครับ Singer ข้างหน้าก็จะมีนะครับ เป็นมีปุ่ม on off กับ volume นะครับ เป็นปุ่มรวมกันนะครับ ก็สามารถกดปิดแบบนี้ได้แล้ว ที่ปรับนะครับ
ช่อง
ที่ปรับช่องแล้วมันจะหมุนข้างๆได้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามันหมุนได้หรือมันหลวมนะครับ ข้างล่างก็มีเกี่ยวกับค้อน
Bright
บริด
แสงสว่าง
ครับมีปรับแสงสว่างแล้วก็บริดนะครับ
ปัดสว่าง นี่
นะครับ ข้างๆประมาณนี้สภาพอาจจะเละหน่อยนะครับ เพราะเนื่องจากเจ้าของเก่าเขาเอาตากแดดตากฝนไว้นะครับ ก็เลยสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็พังแล้วนะครับเดี๋ยวตัวนี้เขียนไว้ด้วยว่า 625/525 น่าจะเป็นความละเอียดหรือเปล่า ซึ่งเครื่องนี้ถ้าได้ไปหาข้อมูลมานะครับ อาจจะมีอายุอยู่ประมาณ 40-6 ปี 40-60 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ
ปี
ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวผมหมุนออกมาผมหมุนมาให้ดูนะครับด้วยความที่สภาพมันเละเวลาหมุนก็ต้องหมุนเบาๆหน่อย ไม่งั้นแตกแน่ครับ ตัวนี้ โอ้นะครับสภาพเละมากนะครับ เพราะเนื่องจากเราตากแดดตากฝนไว้
แต่น่าสนใจ
นี่ครับสภาพเละแต่น่าสนใจนะครับ ภายในเป็นเทคโนโลยีที่ใช้หลอดสุญญากาศนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่า เรียกได้ว่าในวงจรนี้ไม่มีทรานซิสเตอร์สักตัวนะครับ ใช้หลอดสุญญากาศแทนนะครับ ภายในมีลักษณะประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีสายเหมือนอาจจะเป็นสายอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ เช่นถ้าเราถอดหลอดออกมาดูนะครับหลอดมีเยอะ ตัวหลอดนะครับ เป็นของบริษัทซันโยนะครับ เป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็เวลาจะใส่หลอดพวกนี้จะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะขามันพับง่าย ส่วนลำโพงนะครับ ลำโพงหน้าตาแปลกนะครับ เป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับ แม่เหล็กลักษณะประมาณนี้หน้าตาแปลก แต่ตัวนี้ลำโพงน่าจะโดนหนูกัดนะครับ หน้าเป็นไม่มีผ้าเลยนะครับ ตัวนี้จะมีหลอดสุญญากาศอยู่2ตัวนะครับ ตัวกล่องควบคุมเนี่ยเป็นของซันโยนะครับ แล้วก็ที่วงจรหลัก ซึ่งด้วยความที่น็อตอะไรหลุดหลวมไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพับมาแบบนี้ให้ดู ครับนี่คือข้างล่างนะครับ ซึ่ง จะสังเกตว่าจะไม่มีแผ่น PCB เลยจะไม่มีบอร์ดเลยนะครับ เหมือนมันจะไม่เหมือนของในยุคนี้นะครับ จะเป็นการใช้ อุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์น่ะเชื่อมมาหากัน แบบไม่ต้องมีบอร์ดเลยนะครับ ซึ่งนะครับใช้ตัวนี้ capacitor ใช้ของ Rubicon นะครับ เกรดดีมาก เกรด audio เลยนะครับ เกรดดี ยี่ห้อนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็หลายๆอย่าง ตัวต้านทานครับตัวต้านทานนี่เป็นเกรดดีพิเศษเลยนะครับ เป็นเกรด ที่ใช้เมื่อยุคสงครามโลกนะครับ ครับตัวต้านทาน อันนี้เป็นโบราณเลยนะครับ โบราณของจริง รุ่นเก่า นะครับประมาณนี้จะสังเกตเห็นว่าวงจรมันจะดูรกๆหน่อย แต่อุปกรณ์ทั้งหมดนี้สามารถนำไป ใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นอุปกรณ์ที่เกรดดีมาก นะครับ เดี๋ยว พับลงมาก่อน ถ้าเกิดเรามาดูว่าจะสังเกตเห็นว่านี่ครับจะมี capacitor ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้เขาน่าจะเป็นตัวฟิลเตอร์ไฟหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นตัวเก็บไฟหลัก ส่วน ลำโพงนะครับเป็นยี่ห้อตามนี้ครับตามภาพ นะครับ เป็นของญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่หน้าดอกมันโดน น่าจะหนูกัดหรือแมลงสาบนะครับกัดจนหมดแล้ว แถวนี้มีปานี้ครับ สภาพแต่ไม่ค่อยสวย เพราะเนื่องจากเจ้าของเก่าเอาตากแดดตากฝนไว้ นะครับ หลอดเยอะเลยนะครับ หลอดพวกนี้นะสามารถนำไป ใช้เกี่ยวกับเครื่องเสียงก็ได้นะครับ ถ้าใช้เกี่ยวกับเครื่องเสียงเนี่ยเสียงจะดีมากนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เช่น volume เนี่ยเป็น volume แบบเกรดดีเลยนะครับ ทุกอย่างที่อยู่ในนี้เกรดดีหมดเลยนะครับ เช่นตัวนี้จะเป็นตัวที่ปรับ คลื่นหรือเปล่านะครับเวลาหมุนก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ข้างล่างก็จะมีหลอดอยู่2ตัว แล้วก็ volume นะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวปรับด้วยนะครับ ว่าจะ ใช้ไฟ110หรือ220นะครับ มันปรับยังไงเอ่ย ปรับยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยนะครับข้างหลังก็มี volume ต่างๆนะครับ ตัวนี้ ด้วยความที่มันเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลยจะเห็นแค่สภาพภายนอกอย่างเดียวนะครับ มันเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะมันพังแล้ว ซึ่งอุปกรณ์ที่ตรงนี้สามารถนำไปใช้ได้หมดเลยนะครับ เพราะเป็นอุปกรณ์ที่เกรดดีมาก เช่นฟิวส์นะครับ ถึงว่าจะดูเหมือนฟิวส์กระบอกธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันเป็นฟิวส์ที่เกรดดีนะครับ เกรดดีกว่าฟิวส์ทั่วไป นะครับ ประมาณนี้เช่น หลอดตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ แต่สังเกตเห็นว่ามีลวดอยู่ข้างบนน่าจะ เป็นการซับสัญญาณรบกวนหรือเปล่านะครับ ต่อกับสายน่าจะซับสัญญาณรบกวนนี่แหละ นี่ครับขา ซึ่งหลอดพวกนี้จะมีขาที่เยอะมากนะครับ ใส่กลับไป นะครับ ซึ่งหลอดนะครับ เช่นตัวนี้ เวลาดึงก็ต้องดึงเบาๆนะครับ ขามันจะมีช่องเว้นวรรคอยู่ตรงนี้นะครับเลยทำให้สามารถที่จะ เวลาเสียบมันจะมีช่องเว้นวรรคตรงนี้ถ้าเราเสียบกับด้านมันจะเสียบไม่ได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ ส่วน อุปกรณ์ต่างๆนะครับหน้าจอ ซึ่งตัวนี้ไม่มีขดลวดดีเกาซินนะครับตัวล้างจอ น่าจะ เป็นเพราะสาเหตุอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีลวดดีเกาซิน สำหรับล้างจอ นะคะ ส่วนข้างหน้า ตรงนี้ น่าจะเป็นช่องนะครับ แล้วก็หมุนปรับข้างๆได้ ส่วนตรงนี้เป็น วอลลุ่มครับ on off ตอนนี้น่าจะมี LED อยู่ นะครับมีหลอดไฟอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นหลอดไฟ power ลำโพงก็จะมีตรงนี้นะครับตัวนี้ลำโพงพังหมดเลยนะครับน่าจะโดนตัวอะไรกัดสักอย่างนะครับถ้าส่องเข้าไป น่าจะมองทะลุนะครับ ลำโพงพังหมดเลยก็น่าเสียดายข้างๆก็จะมีวอลลุ่มด้วยครับ นี่ครับ วอลลุ่ม ปรับอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับพอดีไม่เคยใช้ นะครับก็ มีประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ